ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไม่มีใครในจังหวัดฉะเชิงเทราที่ไม่รู้จักสะพานบางปะกง กลางวันมันก็แค่สะพานข้ามแม่น้ำธรรมดา ที่ชาวบ้านและคนในพื้นที่ต่างใช้ถนนเส้นนี้ในการเดินทางเข้ากรุงเทพ หรือจะเป็นการท่องเที่ยวพักร้อนที่ชลบุรี สะพานแห่งนี้ก็จะเป็นทางผ่านสำคัญในการเดินทาง แต่ในเวลากลางคืน มันคือเส้นแบ่งระหว่างโลกคนเป็น กับโลกที่ไม่ควรหันกลับไปมอง สะพานแห่งนี้มีเรื่องราวลี้ลับชวนขนหัวลุกที่เป็นเรื่องจริงในอดีตจากปากของคนในพื้นที่ คืนหนึ่ง ประมาณตี 1กว่าๆผมขับรถกลับจากกรุงเทพหลังจากที่เพิ่งส่งของให้ลูกค้าเสร็จ ระหว่างทางก็มีฝนตกโปรยๆเป็นระยะ ถนนชุ่มไปด้วยน้ำขัง และไฟถนนสีส้มสลัวที่ทอดยาวเป็นทาง วิทยุในรถมีแต่เสียงซ่า เหมือนคลื่นไม่จับสัญญาณทำให้การเดินทางค่อนข้างเงียบและวังเวง พอรถใกล้ถึงสะพานบางปะกง จู่ๆวิทยุในรถก็ดับลง ไฟหน้ารถกระพริบวูบหนึ่งครั้ง ราวกับรถกำลังจะหยุด หัวใจผมกระตุกทันที เพราะคนแถวนั้นรู้กันดีว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเริ่มแปลกๆ อย่าหยุด อย่ามอง อย่าทัก เมื่อผมขับรถขึ้นมาบนสะพาน ขณะที่ฝนตกเริ่มหนักขึ้น แต่ผมก็เผลอชะลอรถให้ช้าลง เพราะดันเห็นใครบางคนยืนอยู่ริมสะพาน เธอเป็นผู้หญิงผิวขาว ผมยาวปิดหน้า สวมชุดสีแดงสด ยืนหันหลังให้ถนน ตามเนื้อตัวของเธอเลอะไปด้วยน้ำสกปรก และเปียกโชกไปด้วยน้ำฝนที่ตกลงมา จนเห็นแผ่นหลังซีดขาว แนบกับชุดที่เธอใส่อยู่ ดึกขนาดนี้ ใครจะมายืนตรงนี้วะ ผมตั้งใจเหยียบคันเร่งจะผ่านไป แต่เมื่อมองในกระจกมองข้าง เธอค่อยๆหันหน้าเข้ามา ชั่วเสี้ยววินาทีนั้น ผมเห็นว่าหน้าของเธอไม่มีดวงตา มีเพียงแค่รอยคล้ำลึกเหมือนเบ้าตาของเธอถูกควักออก น้ำสีดำคล้ายเลือดไหลอาบแก้มของเธอ มีรอยแผลฉกรรจ์ลากยาวบนใบหน้า ทันใดนั้น รถผมดับทันที เสียงฝนดังชัดขึ้น เหมือนโลกทั้งใบเงียบลง เหลือเพียงแค่ผมกับเธอ ระหว่างที่ผมกำลังหาทางสตาร์ทรถ จู่ๆก็มีเสียงเคาะดังมาจากกระจกรถฝั่งซ้าย
พี่ช่วยหนูหน่อย
เสียงผู้หญิงแหบต่ำ เหมือนน้ำไหลผ่านลำคอที่แตก ผมนั่งตัวแข็งไม่กล้าหันไปมอง มือสั่นจนกุญแจรถหล่น เสียงเคาะกระจกก็เริ่มถี่ขึ้นแรงขึ้น แต่จู่ๆกระจกเริ่มมีรอยนิ้วมือเปื้อนสีแดงลากยาว เหมือนเลือดสดๆ ผมหลับตา สวดอะไรไม่รู้ในหัว พยายามเหยียบสตาร์ทรถสุดแรง แต่ก็ดูเหมือนโชคจะเข้าข้าง เมื่อรถสตาร์ทเครื่องติด ผมก็รีบเหยียบคันเร่งออกรถไปในทันที แต่เมื่อเคลื่อนที่ออกมาได้ไม่นาน เสียงกรีดร้องดังลั่นก็ไล่ตามมาจากหลังรถ เมื่อผมหันไปมอง ก็เห็นเธอเกาะอยู่ท้ายรถของผม ชุดแดงปลิวสะบัดตามแรงลม ปากเธออ้ากว้างจนเห็นขากรรไกรที่หลุดห้อย
มึงไม่พากูไป มึงต้องอยู่กับกู
ผมเหยียบคันเร่งสุดชีวิตท่ามกลางเสียงหวีดแหลมที่ดังไล่ตาม ทันใดนั้น จู่ๆร่างเธอก็หลุดหายไปกลางอากาศ เหมือนถูกกระชากลงแม่น้ำ ทุกอย่างเงียบงัน เหลือแค่เสียงฝนกับเครื่องยนต์ และหัวใจผมที่เต้นแทบแตก ความกลัวเริ่มลดน้อยลงเมื่อผมพยายามตั้งสติอีกครั้ง ผมไม่กล้าจอด ไม่กล้ามองกระจก และรีบขับตรงกลับบ้านจนเช้า คิดว่าค่ำคืนนี้มันจบแล้ว แต่3 วันต่อมา ในวันที่ฝนตกหนัก บรรยากาศคล้ายกับวันนั้น ผมก็ได้เห็นข่าวจากโทรศัพท์มือถือ หญิงสาวชุดแดงเสียชีวิตจากการจมน้ำหนึ่งราย เธอกระโดดจากสะพานบางปะกง ไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ รูปในข่าว เธอคือผู้หญิงคนเดียวกับที่ผมเจอในคืนนั้น และใต้ข่าวมีคอมเมนต์หนึ่งเขียนไว้สั้นๆว่า คนที่เห็นเธอ จะเห็นเธออีก และในคืนที่ฝนตกหนักกว่าเดิม จู่ๆเสียงเคาะประตูห้องของผมก็ดังขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวนี้ หากคุณผู้ชมชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราชาวเห็นผี 3D ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
ไม่เป็นไร ขอแค่ยังหายใจยังไม่ยอมตาย ฉันจะตะโกนให้โลกได้ฟัง